ปีชวดได้เศียรเบอร์เก้าเศียรของพระแม่กาลีให้ระวังเรื่องอารมณ์ระวังที่จะแบบว่าทะเลาะกับคู่รักของตัวเอง
ครับ
อ่านะก็คืออารมณ์อาจจะแปรปรวนอารมณ์แปรปรวนผีเข้าผีออก
<chuckles>
<laughs> นะ
อา
แล้วก็อาจจะเอ่อมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว
อะฮะ
อืมแต่ก็ไม่รุนแรงถึงขั้นเลิกลานะก็ยังก็ยังไปต่อได้นะคะการค้าการขายเรื่องการเงินก็ยังไปได้นะคะมีสะดุดบางช่วงประมาณกลางๆปีประมาณช่วงมิถุนาเป็นต้นไปอ่าประมาณอ่าไตรมาสที่หนึ่งนะผ่านอยู่มีเรื่องจุกจิกไม่พูดถึงนิดหน่อยนะไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามของปีนะคะคนปีชวดจะต้องระวังให้ดีนะคะนะแล้วก็ชวดนะคะบางคน
ครับ ไม่รุนแรงอะอ๋อ ครับ ครับผม อาบางคน
อาจจะมีเกณฑ์ได้เลิกก็มี
อ๋อ
หรือว่าแบบว่าความสัมพันธ์มันห่างไป
อา ก็ห่างกันสักพัก
ใช่ใช่อาจจะเป็นอาจจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าไม่ไม่ได้เจาะจงดูดวงใครเนาะ
อืม ครับ ไม่ได้เจาะพื้นดวงเนาะ
ก็คืออันนี้ อาจารย์ดูพูดถึงนักษัตริย์ชวดว่าปีหน้ามีเกณฑ์แบบนี้แบบนี้
ครับ ครับ
อ่าส่วนอยากจะมาเช็คตัวคุณจริงๆก็ค่อยว่ากันอีกทีติดต่อน้องแชมป์ได้นะคะ
ครับ